ก็ อย่างที่รู้กัน ขี้เกียจลงแล้วนะ เรื่องเยอะเหลือเกินนะ แต่ว่ามีคนเขา เล่าให้ฟังมาแต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำยังไงดีนะ เอาเป็นว่าเราจะเป็น สื่อกลางแล้วกันนะ นะ อธิบายเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟังนะ ก็คือแรงงานเนี่ย นะเอาเป็นแรงงานแล้วกันใครสักคนหนึ่งนะ อยู่ในระบบงานนะ แล้วก็จะมีการโดนโกงเงินอะไรกันเกิดขึ้นนะ หัวข้อหลักวันนี้มีสามหัวข้อนะก็คือ การตัดวีคนะที่เขาตัดแล้วก็ แต่ว่าเงินเนี่ยไปออกวันที่หนึ่งอันนี้เป็นโจทย์โจทย์ข้อแรกและสำหรับที่เขาเล่ามาแล้วก็ข้อสองเนี่ย เรื่องชุดเรื่องอะไรที่ว่าหักหักค่าชุดไปนะนี่ก็โดนหักไปอีก แล้วก็ ยังมีค่าอะไรนะ เออ นั่นแหละมันคือมัน ตัดตัดเยอะตัดหลายอย่าง กับดึกกับดื่นนะประมาณ สามสี่ทุ่มแต่ว่าเงินเดือนล็อกคงที่ไม่มีการเพิ่มอ้าวนี้ โกงเขานี่โกงสามต่อห้าเรื่องราว จะเป็นเช่นไรนะ เอา หัวข้อการโกงแบบตัดวีคก่อนเพราะว่านี่เป็นเรื่องแบบ โดยองค์รวมเพราะว่า ปกติเนี่ยการทำงานเนี่ย นะ เดือนชนเดือนมันก็จะตาย จะตายอยู่แล้วนะมันก็ต้อง เอออยู่รอดไปเป็นวันๆใช่ไหมอันนี้โอ้โหหนักเลย มาล่วงหน้ากี่วันต่อกี่วันนี่ตัดไปปุ๊บอ้าวซวยใช่ไหม นั่นก็เป็นปัญหาของ แรงงานแต่ถามว่าจริงๆตอนสมัครผ่านซับผ่านอะไรนี่ ลงทำไมบริษัทโรงงานหรือว่าที่ต่างๆ เขาไม่เอาโดยตรง นะ เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนาอยู่เพราะว่าเขาเล่ามาไม่หมด นะ ต้องไปดูเองว่าเอ๊ะ ต้องผ่านซับอย่างเดียวเหรอ จะต้องโน่นจ้องนี่ ใช่ไหมเออ เป็นปริศนาที่แก้กันไม่ออกเพราะว่า ไอ้คนที่รอดออกมาจากตรงนั้นแล้วก็ สติยังปกติอยู่แล้วก็มาเล่าเรื่องพวกนี้มันไม่มีนะ เนี่ยพูดง่ายๆคือแบบว่า ทำไมคนโกงในประเทศเยอะจังทำไมมีแต่คนแบบต้องการที่จะแบบว่าเอาเงินมาเยอะๆก็เพราะเหตุเกิดจาก โดนโกงมาก่อนไงครับ การทำงานไม่ใช่ทางออก ของการที่จะมีตังค์ ก็โกงไปเลยเห็นไหมครับ เริ่มจากอะไรครับ โดนเจ้านายโกงมาก่อน น่ะ ทำไมเขาต้องปลดทุกๆสามเดือน ง่ายมากครับคำตอบง่ายมาก สวัสดิการค่าลากิจลาป่วยลาคลอดประกันสังคมโน่นนี่นั่น แค่ฟังอย่างเดียวลมจับแล้วครับ ค่านู่นค่านี่เยอะมาก รวมถึงภาษีด้วยอันนี้ยังไม่พูดนะเพราะว่าเราเน้นเฉพาะเรื่องที่เขาร้องเรียนมาเพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่เรา หน้าที่เราเราหน้าที่เราจบไปแล้ว เราต้องการแค่ตรงนั้นแต่ว่าตรงนี้เราช่วยช่วยพูดเฉยๆนะ คือเขาตัดวีคสมมติว่า อืม สามสิบวันเขาตัดวันที่ยี่สิบนะ แล้วเงินไปออกวันที่หนึ่ง ยึดขึ้นมาแล้วสิบวัน ใช่ไหมการคนหนีแต่แกก็ต้องไล่เขาออกอยู่ดี ประโยชน์คืออะไรครับ เขาก็ได้ฟันขึ้นมา ถ้าเกิดว่าทำจำนวนเกินสมมติวันที่เดือนที่ เดือนที่สอง ใช่ไหมถ้าเดือนที่สองนี้ได้ขึ้นมาแล้วสิบวัน เออถ้าเดือนแรกเขาหักค่าชุดไปใช่ไหม ทีนี้เรามาเข้าหัวข้อสองการตัดค่าเสื้อเสื้อชุดเสื้อฟอร์ม เสื้อพนักงานนะพูดง่าย ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์อะไรสั่งตัดไหมกี่บาทต่อกี่บาท คำนวณออกมาแล้วเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่เห็นไหมครับ ให้ค่าเสื้อค่าชุดฟอร์มพวกนี้ แค่นี้นี่ตอนแรกเงินเดือนนี่จากเท่าไหร่ที่เขาอุตส่าห์ปรับขึ้นมาลดไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะ เออหายไปเลย อ่าเพราะว่าตัดค่าจากเมื่อกี้ด้วยแล้วก็ตัดค่า อะไรนะเอออันอันที่จะบอกต่อไปด้วย ตัดไปแล้ว เงินไม่เหลือ ไม่มีอะไรเหลือในบัญชี ทำงานมาทำไปทำไม นี่ครับ ต้นกำเนิด ทำให้คนคิดอยากจะโกงหรือคนที่เขาเนี่ยสติสตังปกติแล้วกลายมาเป็นบ้า ต้นกำเนิดของหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เกิดจากสิ่งเหล่านี้ เกิดจากคนที่โดนกลั่นแกล้งมากๆ แล้วอยู่ดีมันก็คิดได้บอก ใครมันจะบ้าไปโดนแกล้งฝ่ายเดียวใช่ไหม มันก็ต้องแบบ เอาคืนอ่ะ อืม อย่างสาสม อะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่ไอ้บริษัทนั้นก็เป็นแค่บริษัทเดียว เอ่อ คนอื่นทั้งประเทศไม่เกี่ยวแต่อย่างใด นะ ถ้าจะเอาคืนต้องเล่นอันนี้อย่างสาสมอย่างเดียว อุตส่าห์มีอำนาจแต่แกก็ไปเล่นคนเขามั่ว ไปโดนคน เละเทะนะ ต่อไปหัวข้อต่อไปก็คือ มาแต่เช้ามาหกโมงเช้าเลิก สามสี่ทุ่ม แต่เวลาตัดตัดเข้างานจริงแปด แปดจนถึงยี่สิบ จุดศูนย์ศูนย์ก็คือ แปดโมง แปดโมงเออสองทุ่มใช่ใช่ใช่สองทุ่ม เออมันมันตัดแค่นี้ง่ายๆอุตส่าห์มาเช้าโอ โอทีที่จะได้ก็ไม่ได้โดนโดนตัดทิ้งไป ก็เลยงงว่าเอ้า สามทุ่มไม่ใช่หรอโห ไอ้นั่นหกโมงหกโมงเช้าสามทุ่มวันนั้นหนักเลย นั่นก็คือเหตุผลที่ว่า ทำไมเขาถึงได้บ่นด่ากันเละเทะ ไม่จะเป็น Baby Boom Gen X Gen Y Gen Z Alpha Omega ใครต่อใคร Gen ไหนก็ไม่สามารถอยู่ได้ ไม่ใช่ปรับที่ Gen ครับ ปรับที่ไอ้คน ไอ้คนที่มันรับสมัครหรือเจ้าของหรือใครต่อใครที่มันคิดเรื่องนี้อยู่ว่า ปรับว่าเอ้ย แกเกินไปหรือเปล่า แกทำเกินไปนะแกบีบลูกน้องเกินไป สามเดือนนี่เขาอยู่แค่เนี้ยเขายังตั้งตัวไม่ได้เลย หักค่านู่นค่านี่เยอะแยะ ใช่ไหมเออ แต่แกก็คิดแต่ว่าเอาแต่กำไรกำไร บริษัทที่ไม่มีลูกน้องก็เปรียบเสมือนการเปลี่ยนเฟืองไปเรื่อยๆเฟืองนี้เดี๋ยวขัดเดี๋ยวไม่ลื่นเดี๋ยวต้องโน่นต้องนี่การปรับจูนตัวเครื่องนะ มันก็ไม่มีทางที่บริษัทเนี่ยมันจะเดินหน้าไปได้หรือเครื่องจักรเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับเฟืองเมื่อกี้ ไม่สามารถหมุนครบรอบได้หนึ่ง cycle หนึ่งปีเป็นนับเป็นหนึ่ง cycle เฟืองตัวนี้ทำไปแล้วหนึ่ง cycle ใช่ไหมครับ แต่คุณบอกว่าคุณจะเปลี่ยนทุกๆสามเดือน คุณไปซื้อเฟืองใหม่มาแต่เครื่องจักรเนี่ยมันเก่า มันจะตรงกันไหมครับ เฟืองใหม่จริง แต่เครื่องจักรเก่า ความ balance ความเข้ากันของเครื่องจักรและ และเฟืองตัวนี้ได้ไหม เหมือนสายพานที่มันจะขาด คุณบอกว่าคุณเอามอเตอร์แรงๆมาใส่ ขาดไหมครับ ขาด เหมือนกันครับ คุณต้องคิดก่อนว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ย คุณทำถูกต้องเหรอ ไล่คนออกไปเรื่อยๆเนี่ย เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เด็กที่เขาไม่ทน แต่งานมันไม่เอาเอง นะ นี่ยังไม่ได้เล่าเรื่องไอ้บริษัทที่ว่ามากินค่าหัว เออ ไอ้ subcontractor ไอ้บริษัท sub อะไรต่างๆ อย่างนี้ยังไม่เล่าเพราะขี้เกียจนะ เพราะไม่ใช่หน้าที่เราแล้วนะ เอาเท่านี้ก่อน เรื่องเยอะจริงๆ